สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับครูพินในคริสตจักร Kingdom Life Chiang Mai ค่ะ เราจะไปดูด้วยกันค่ะว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไร เด็กๆคิดว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรคะ แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ เราไปดูเรื่องนี้กันก่อนค่ะ วันนี้เป็นวันเกิดของปีเตอร์กับซาร่านะคะ และสิ่งที่จะเอาไปเป็นของขวัญให้กับปีเตอร์กับซาร่าก็คือสไปเดอร์แมน เจ้าหญิงโซเฟีย และก็มีไอรอนแมน นี่คือส่วนของไอรอนแมนนะคะ ต้องเอามาประกอบกันที่สูบลูกโป่งค่ะ เชื่อว่าพวกเขาจะต้องชอบมากแน่ ๆ เลยค่ะ ตื่นเต้นมากเลย ดังนั้นจะตั้งใจทำให้ดีที่สุดนะคะ
ทำไม่เป็นนะคะทำครั้งแรกเลยนะคะ โอ้ได้แล้ว เหนื่อยนะคะ ยัง <laughs> ไม่ได้สักอันเลยนะคะ แต่เริ่มขึ้นมาแล้วนะคะแต่ได้สไปเดอร์แมนแล้วค่ะ ต่อไป เจ้าหญิงโซเฟีย ได้หรือยัง ยังไม่ได้อีกนิดนึงนะคะ ได้แล้วค่ะ เจ้าหญิงโซเฟีย โอ้สิ่งหนึ่งที่น่าสังเกตก็คือว่าใส่ชุดสีม่วงเหมือนกันเลยนะคะ ต่อไปก็จะทำไอรอนแมนนะคะ ซึ่งไอรอนแมนเนี่ยจะยากหน่อยนะคะ อันนี้น่าจะเป็นอกหรือเปล่า แต่ดูให้หมดก่อนนะคะ อันนี้หัวแน่นอนนะคะ อันนี้เป็นส่วนไหน เดี๋ยวลองต่อดูแล้วกันนะคะอ๋อนี่ค่ะ มีคู่มือด้วยนะคะ อาจจะยากนิดหน่อย แต่เชื่อว่าเดี๋ยวทำได้ค่ะ เขาบอกว่าต้องประกอบให้เรียบร้อยก่อน แล้วค่อยสูบลมเข้าไปทีเดียวค่ะ เริ่มจากนี่ก่อนนะคะ ส่วนของอกนะคะ อันนี้น่าจะอยู่ข้างบน โอเค แล้วก็มีหัวนะคะอาจจะติดแบบนี้นะคะ ข้างหลังก็มีให้ติดนะคะ ต่อไปเป็น ไม่รู้ว่าอันนี้คือที่ไหนนะคะ แต่ว่า จะทำอันที่รู้ก่อนนะคะ อันนี้น่าจะเป็น เท้าหรือเปล่า ยากมากเลยนะคะ ผิดนะคะต้องแก้ใหม่นะคะแก้ก่อนแก้ก่อน งงมากนะคะตอนนี้ นี่ตอนนี้เราได้ ข้างหนึ่งแล้วนะคะ เหลือข้างหนึ่งค่ะ ไม่ได้อ่ะ แกะแล้วแกะอีกนะคะ ตอนนี้คือต่อมั่วมากเลยนะคะ ยากจริง เย้ได้แล้วนะคะ
ไม่รู้ว่าเมื่อสูบลมเข้าไปแล้วนะคะ จะเป็นอย่างไรนะคะ แต่ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
ไอรอนแมนค่ะ ทำเสร็จแล้วภูมิใจมากๆเลยค่ะ อันนี้อันสุดท้ายไอรอนแมนนี้นะคะยากสุดค่ะ กว่าจะทำได้นะคะ และวันนี้นะคะก็มี เจ้าหญิงโซเฟีย ไอรอนแมนค่ะ แล้วก็สไปเดอร์แมนด้วยค่ะ เย้ทำเสร็จแล้วนะคะได้ของขวัญสำหรับปีเตอร์กับซาร่าแล้วค่ะ รู้สึกว่าปวดท้อง เข้าห้องน้ำก่อน ไปแป๊บเดียวคงไม่เป็นไรนะ เอาไว้นี่ก่อนนะคะ
โอ้โห ไอรอนแมน
มีทั้ง3อันเลยสไปเดอร์แมน โอ้เจ้าหญิงโซเฟียสวยงามมาก ไอรอนแมนบิน บิน เขาเป่าลมที่ไหนเนี่ย ชักอยากรู้ละสิว่าเขาทำยังไง นี่มีที่สูบลมเข้าไปด้วยเขาจะสูบที่ไหนนะ เจอแล้วนี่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 เลยมีที่นี่เดี๋ยวลองดูนะ อยากลองแป๊บเดียวเองเดี๋ยวจะประกอบกลับมาใหม่เหมือนเดิมเลย ตกใจหมดเลย กี่ชิ้นเนี่ย1 2 3 4 5 6 6อันเหรอ เขาทำยังไงนะ มีตา1 2น่าจะใช่ อันนี้น่าจะ อันนี้คือเท้าแน่นอน โอ้ได้แล้ว ได้เวลาเป่าลม อ้าวทำไมไม่ขึ้นอ่ะ หรืออาจจะผิด เอาใหม่เอาใหม่ อ้าว นี่มันขาดแล้วนี่นา แบบนี้ก็ เป่ายังไงก็ไม่ได้นะสิ เขาจะต้องโกรธมากแน่เลย ทำไงดี กลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่ได้แล้วอ่ะเขาทำอะไรของเขา กว่าจะทำไอรอนแมนได้เนี่ยมันยากมากๆเลยนะ
ไม่เป็นไร ใจเย็นๆ สูบลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วก็นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
เขาไม่ควรที่จะยุ่งกับของของคนอื่นโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตเลยนะ
ไม่เป็นไรหรอก เขาคงเห็นว่ามันน่าเล่นแหละ และอีกอย่างของมันเสียไปแล้ว จะเอากลับมาเป็นเหมือนเดิมก็ไม่ได้ ดังนั้นอย่าโกรธเขาเลยนะ อภัยให้เขาเถอะ
ทำแบบนี้นิสัยไม่ดีนะ
แต่ถ้าเรามัวแต่โกรธเขา เราก็จะไม่มีความสุขนะ และที่สำคัญที่สุดคือ พระเจ้าบอกว่า โกรธได้ แต่อย่าทำบาป นั่นหมายความว่า ตอนนี้ถึงแม้ว่าเรากำลังโกรธอยู่ แต่เราก็มีสติและก็คิดหาเหตุผลว่าทำไมเขาถึงทำแบบนั้น และให้เราอภัยให้เขาด้วย เราเป็นมนุษย์ เรามีอารมณ์และความรู้สึก ดังนั้นเราสามารถโกรธได้ แต่อย่าทำบาป เมื่อเราโกรธแล้ว เราก็จัดการกับความโกรธของตัวเอง เราจะไม่ด่าเขา จะไม่ต่อว่าเขา เพราะนั่นอาจจะทำให้เราสองคนทะเลาะกันและมีปัญหากัน มันไม่คุ้มเลยนะ ความสัมพันธ์ของการเป็นเพื่อนน่ะสำคัญกว่าเยอะเลยนะ โอเค ฉันตัดสินใจว่าฉันเลือกที่จะอภัยให้เขา เพราะ พระเจ้ารักเขาเหมือนกับที่รักฉันด้วย จริงเหรอ เย้ ขอบคุณมากนะที่อภัยให้ฉัน จากเรื่องราวเมื่อสักครู่นี้นะคะ เด็กๆคงจะรู้แล้วว่า วันนี้เราเรียนเรื่องอะไรนะคะ นั่นก็คือ โกรธได้ค่ะ แต่อย่าทำบาปค่ะ
ได้เวลาท่องจำพระคัมภีร์แล้วค่ะ
ข้อพระคัมภีร์ที่เราจะท่องจำในวันนี้ก็คือ สุภาษิตบทที่ 29 ข้อ 11 คนโง่ระบายความโกรธออกมาเต็มที่ แต่คนมีปัญญาย่อมยับยั้งไว้เงียบเงียบ
เราจะไปพบกับครูคนต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะกลับมาเจอกับพี่ลิลลี่อีกแล้วนะคะแน่นอนว่าถ้าหากว่าเรากลับมาเจอกันนะคะพี่ก็มีเรื่องราวจากในพระคัมภีร์ที่จะมาเล่าให้กับน้องๆได้ฟังด้วยนะคะ วันนี้นะคะสิ่งที่เราจะได้เรียนรู้กันก็คือ โกรธได้แต่อย่าทำบาปนะคะ เราจะมาดูกันว่าในพระคัมภีร์นั้นบอกเราว่ายังไงนะ น้องๆเคยโกรธไหมคะ น้องๆเคยทะเลาะกับเพื่อนหรือว่าแย่งขนมเพื่อนหรือว่าอารมณ์ไม่ดีแบบนี้ไหมคะ แล้วในเวลานั้นน้องๆรู้สึกยังไงคะ โมโหใช่ไหมคะ เวลาน้องๆโกรธแล้วเป็นยังไงคะ ไปต่อยเพื่อนไหม ไปตีเพื่อนไหม หรือว่าร้องไห้เวลาโกรธแล้วร้องไห้มีไหมคะ วันนี้นะคะ สิ่งที่เราจะมาเรียนรู้กันก็คือโกรธได้แต่อย่าทำบาป เราจะมาดูกันว่าพระเจ้าบอกเราว่ายังไงนะคะ เรื่องเราในพระคัมภีร์วันนี้นะคะก็จะอยู่ใน มัทธิวบทที่18เริ่มตั้งแต่ข้อที่1นะคะก็จะเกี่ยวกับสาวกของพระเยซูสาวกก็คือคนที่ติดตามพระเยซูไปนั่นเอง พระเยซูไปที่ไหนสาวกของพระองค์ก็จะติดตามพระเยซูไปทุกที่เลย แล้วมีอยู่วันหนึ่งนะ สาวกของพระเยซูนั่นแหละเขาก็พูดคุยกันในกลุ่มของเขาว่า เอ๊ะในกลุ่มของเราเนี่ยใครเนาะที่จะเป็นใหญ่ที่สุด สาวกของพระเยซูมีใครบ้างคะใครรู้จักสาวกของพระเยซูบ้างยกมือขึ้น มีอยู่วันหนึ่งนะคะสาวกของพระเยซูนั้นเขาก็ได้พูดกันแล้วก็เถียงกันว่าใครจะเป็นใหญ่ที่สุดในคนที่ติดตามพระเจ้านั้น น้องๆคิดว่าเป็นใครคะ อยากรู้ไหมว่าพระเจ้านั้นตอบกับสาวกเหล่านั้นว่ายังไง ให้เรามาดูในพระคัมภีร์กันเลยค่ะ เรากล่าวความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่าถ้าพวกท่านไม่กลับใจเป็นเหมือนเด็กเล็กๆท่านจะเข้าในแผ่นดินสวรรค์ไม่ได้เลย เหตุฉะนั้นถ้าผู้ใดถ่อมจิตใจลงเหมือนเด็กเล็กคนนี้ผู้นั้นจะเป็นใหญ่ในแผ่นดินสวรรค์ โอ้โห น้องๆคะพระเจ้าบอกว่าใครจะเป็นใหญ่ที่สุดคนนั้นจะต้องเป็นเหมือนเด็กเล็กๆเหมือนพวกเรา เหมือนน้องๆที่เป็นเด็กเล็กๆเพราะว่าเด็กเล็กๆนั้นนะคะเวลาเขาทะเลาะกันหรือว่าเขาโกรธกันเขาก็จะโกรธกันแค่แป๊บเดียวแล้วหลังจากนั้นเขาก็จะกลับมาคุยกันแล้วก็เล่นด้วยกันใหม่ได้อีกครั้งหนึ่ง แต่ผู้ใหญ่นั้นไม่ใช่นะคะ ผู้ใหญ่นั้นเวลาทะเลาะกันนั้น เขาก็จะตีกันต่อยกัน แล้วเขาก็จะไม่ให้อภัยกันเลย เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ให้อภัยกันนะคะ ถือว่าเป็นความบาปนะคะ แล้วพระเยซูก็ยังบอกอีกว่าให้เราถ่อมใจลง การถ่อมใจก็คือ เมื่อเราทะเลาะกับเพื่อน หรือว่าโกรธเพื่อน หรือว่า ขัดแย้งกับเพื่อนนะคะ เราจะต้องให้อภัยเพื่อนของเราก่อน ถ้าเราทำแบบนั้นนะคะ คือเราให้อภัยเพื่อนของเราก่อน เราก็ถือว่าเป็นคนที่ถ่อมใจ และพระเยซูก็ยังบอกอีกนะคะว่า คนที่จะเป็นใหญ่ที่สุดนั้นนะคะ เขาจะต้องรับใช้ผู้อื่น การรับใช้ผู้อื่น เราจะต้องทำยังไงนะคะ เราจะต้องช่วยเหลือคนอื่นนะคะ เราจะต้องให้เกียรติกับคนอื่น เราจะต้องพูดสุภาพกับคนอื่นนะคะ และเราจะต้องแบ่งปันให้กับคนอื่นด้วยนะคะ สิ่งเหล่านี้คือการรับใช้ผู้อื่นง่ายๆในแบบที่เด็กๆทุกๆคนก็สามารถทำได้เหมือนกันนะ และในมัทธิวนะคะ บทที่ 18 ข้อที่ 15 ก็ได้บอกให้กับเราว่า ถ้าหากพี่น้องของท่านผู้หนึ่งทำผิดต่อท่าน จงไปแจ้งความผิดบาปนั้นแก่เขา สองคนเท่านั้น ถ้าเขาฟังท่าน ท่านจะได้พี่น้องคืนมา ก็คือถ้าหากว่าเรามีการทะเลาะกับเพื่อนใช่ไหมคะ เราแค่ไปขอโทษเขาแล้วก็ให้เขายกโทษให้กับเรา นั่นคือการถ่อมใจนะคะ แล้วก็ถ้าเขาให้อภัยเรา เราก็จะได้เพื่อนของเรากลับคืนมา เราก็ จะไม่ต้องทะเลาะกันอีก เราก็จะไม่ผิดใจกันอีก และที่สำคัญเราก็ไม่ทำความบาปอีกนะคะ เพราะว่าการไม่ให้อภัยหรือว่าการโกรธกันนั้นคือความบาปนะคะ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะเลือกที่จะ ไม่โกรธเพื่อนๆของเรา แล้วก็ให้อภัยกับเพื่อนๆของเราได้ ถ้าเราทะเลาะกับเพื่อนๆของเรานะคะ เด็กๆ เพราะฉะนั้นในวันนี้นะคะ สิ่งที่พี่ซูได้สอนให้กับพี่แล้วก็สอนให้กับน้องๆก็คือ ถ้าเราขัดแย้งกับเพื่อนนะคะ หรือว่าโกรธเพื่อน ให้เราเลือกที่จะให้อภัยเขา ให้เราเลือกที่จะถ่อมใจลง ที่จะไม่โต้เถียงกับเขา ไม่กระทำลงไปโดยการชกต่อยหรือว่าการตีเพื่อนๆของเรากลับนะคะ เวลาเราโกรธ แต่ให้เราถ่อมใจลงแล้วก็ให้อภัยเพื่อนของเรา ที่สำคัญนะคะน้องๆ พี่รู้ว่า เราแต่ละคนไม่มีใครที่จะสมบูรณ์แบบนะคะ บางครั้งเรามีบ้างที่เราจะต้องทะเลาะกับเพื่อน โต้เถียงกับเพื่อน หรือว่าไม่พอใจในตัวเพื่อนๆของเรา แต่การที่เรามีทัศนคติที่ดี ในการถ่อมใจในการให้อภัยคนอื่นก่อน สามารถช่วยให้เราที่จะไม่ทำบาปได้นะคะ และสามารถที่จะช่วยให้เราแก้ไขความขัดแย้งกับเพื่อนของเราได้ และเราก็จะไม่ต้องสูญเสียเพื่อนของเราไปเหมือนกัน แต่ว่าการที่เราตอบสนองกลับไปเมื่อเราโกรธนะคะ เราไปชกต่อยคืน หรือว่าเราไปทำลายข้าวของ หรือว่าเราไปทำร้ายเพื่อน หรือว่าด่าเพื่อนกลับไป มันก็จะยิ่งทำให้เรานั้นนะคะ เพิ่มความบาปในตัวเรามากขึ้น และเราก็จะสูญเสียเพื่อนของเราไป เขาก็ไม่อยากจะเป็นเพื่อนของเราอีกต่อไปนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะ และอีกอย่างหนึ่งที่พี่อยากจะบอกให้กับน้องๆนะคะ ก็คือ ถึงแม้ว่าในช่วงเวลาที่เราทะเลาะกับเพื่อน หรือว่าขัดแย้งกับเพื่อนนะคะ เราสามารถที่จะขอให้พระเจ้านั้นช่วยเหลือเราได้ว่าเราควรที่จะทำยังไงในเวลานี้นะคะ เราเข้าหาพระเจ้าแล้วก็เราต้องอธิษฐานขอให้พระเจ้าช่วยเราว่าเราจะพูดกับเพื่อนๆของเราคนนั้นว่ายังไงนะคะ และวันนี้นะคะบทเรียนของเราก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ ก็ขอให้พระเจ้าอวยพรเด็กๆทุกๆคน แล้วก็เจอกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ บ๊ายบาย